สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Ratchi ก็พาเข้าสวนมะนาวนะคะสวนสามรัฐของ Ratchi เอง วันนี้นะคะก็จะมาดูน้องมะนาวนะคะ ผลเขาก็มีหลายรุ่นนะคะ ปีนี้ก็คือเอ่อไม่ได้ตัดแต่งกิ่งตามฤดูกาลของมัน คือหมายความว่า แต่ละรุ่นนะคะ เราจะต้องทำการเก็บแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ ปีนี้ก็คือปล่อยให้ ติดดอกออกผลตามใจชอบของน้องมะนาวว่าอย่างนั้นเถอะ มันก็เลยทำให้ ปกคลุม นะคะไปด้วย <laughs> ความร่มรื่นนะคะ มันก็จะเกิดผิวไม่สวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ Ratchi ก็จะตัดแต่งทั้งสวนนะคะ ในล็อตนี้เพื่อที่จะให้เขาผลิใบยอดอ่อนขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็จะกำจัด ผลแบบนี้ค่ะ ออกทั้งสวน แต่ว่า Ratchi ไม่ได้ทิ้งนะคะ Ratchi ก็จะเอาน้องมะนาวที่ผลไม่สวยแบบนี้นะคะ ไป คั้นนะคะทำน้ำยาล้างจานเอาไว้ใช้เองตลอดทั้งปี คือ Ratchi นะคะ ก็มีมะนาวเป็นของตัวเองก็คือจะคั้นทีหนึ่งหลายๆเข่งเลยนะคะ แล้วก็ทำถังละยี่สิบลิตร ถังละสิบแปดลิตรนะคะ ก็เอาไว้ใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ Ratchi ก็จะกวนเองนะคะ ก็ซื้อส่วนผสมทั่วๆไปนะคะ ตามท้องตลาดแล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็ตัดไปบ้าง แบบนี้ก็คือทิ้งอะค่ะ Ratchi ไม่มีเวลามาเก็บนะคะ ก็จะเยอะมาก ในสวนนะคะที่ที่ร่วงหล่นนะคะ ก็มีความสุขนะคะที่ได้อยู่กับพืชสวนนะคะ ถึงแม้น้องมะนาวปีนี้ก็คือโดนแสงไม่เต็มที่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เธอก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่ทิ้งเธอนะคะ หน้าตาเธอจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ทิ้งเธอค่ะ เราก็จะ ทำ น้ำยาล้างจานเอาไว้ใช้นะคะสำหรับวันนี้ก็ พาชมน้องมะนาวที่จะต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ จะพาทำน้ำยาล้างจานเนาะ ที่ใส่น้ำมะนาวแบบไม่อั้นตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นยังไงใส่แบบ คั้นนี่ทีเต็มหม้อเลยนะคะ <laughs> เทลงไปในส่วนผสมนะคะ ก็ก็ใช้ได้นะคะ ตลอดทั้งปีเลยนะคะเอาละค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง Ratchi Channel นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ